เจาะลึกสัญชาติเมียนมาที่ยังไม่ได้ทำหนังสือรับรองสถานะบุคคลกลุ่มขึ้นทะเบียนมติ สาม ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าจำนวนการเข้าทำหนังสือรับรองสถานะบุคคลไม่เป็นไปตามตัวเลขที่ตั้งเป้าไว้จึงทำให้มีการปิดศูนย์ทำเล่ม Ci ไปในบางพื้นที่และกรอบระยะเวลาการให้บริการตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะเปิดให้ดำเนินการไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ตอนนี้เพื่อนๆแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ขึ้นทะเบียนมติวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ยังพอมีเวลาเหลือไม่มากอย่าลืมไปจองคิวเซเว่นและนัดหมายเข้าศูนย์เพื่อดำเนินการทำหนังสือรับรองสถานะบุคคลให้ทันระยะเวลาซึ่งก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาที่ว่าทันนั้นจะเปิดให้ดำเนินการถึงวันที่เท่าไหร่เพราะในหนังสือประกาศของภาครัฐยังไม่ระบุระยะเวลาการเปิดศูนย์ที่ชัดเจนตอนนี้หากพอมีเวลาพอจะมีสตางค์แนะนำให้รีบจองคิวด่วนที่สุดเพราะถ้าหากศูนย์ปิดไปแล้วแล้วท่านยังไม่มีหนังสือรับรองสถานะบุคคลเรายังไม่รู้ว่าแนวทางแก้ไขจะทำได้อย่างไร อย่าลืมนะครับยังพอมีเวลารีบติดต่อหาคิวเข้าศูนย์ ทำเล่มหนังสือรับรองสถานะบุคคลด่วนที่สุด